บริษัท Success More Being จำกัดมหาชนเราได้เข้าเทรดในตลาดเซ็ตเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักลงทุนที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในหุ้นของ SCM ของเรา โดยจากวันที่เราเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ก็มีนักลงทุนเนี่ยสนใจลงทุนทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าราย วัน First Day Trade เนี่ยเรามีนักลงทุนที่มาสนใจลงทุนเพิ่มมากขึ้นอีก สองพันห้าร้อย ราย จนในขณะนี้มีนักลงทุนที่มาถือหุ้นของ Success More รวมทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย กว่าราย ซึ่งส่วนนี้กำลังบอกว่า SCM ของเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากนักลงทุนทั่วไป เพราะมองเห็นว่า Success More ของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีโอกาสที่จะเติบโต นั่นหมายถึง ราคาหุ้นที่มีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงเรามีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลที่ชัดเจนว่าจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับว่านักลงทุนก็มองถึงส่วนนี้ว่าจะได้รับเงินปันผลนะครับที่ มากมายนะครับในระดับที่น่าสนใจในการเข้าลงทุน ในส่วนของนักธุรกิจเองของ Success More ก็ตื่นเต้น เพราะนี่เป็นข่าวดีที่ทำให้เชื่อมั่นต่อธุรกิจของเรา ทำให้มีโอกาสออกไปนำเสนอโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็มีนักธุรกิจที่สนใจเข้ามาร่วมกับโอกาสของ Success More ในครั้งนี้ แล้วก็ ผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่ รับรู้แบรนด์ของเราว่าเราเป็นแบรนด์ที่ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็เชื่อมั่นต่อสินค้าของเราก็มาบริโภคสินค้าของเราเพิ่มมากขึ้น ก็เห็นได้ว่าในช่วงนี้ธุรกิจของเราก็คึกคักมากขึ้น ธุรกิจก็จะกลับมาเติบโตหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิดมา นี่คือสิ่งที่ SCM ของเราหลังเข้าตลาดแล้วได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ
ในส่วนของกลยุทธ์การเติบโตเนี่ยก็มีทั้งขยายการเติบโตจากตลาดภายในประเทศ แล้วก็ตลาดการส่งออกไปสู่ในประเทศแถบ เอ อี ซี นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีตลาดที่ ทำตลาดโดยตัวแทนธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ถึง หก ประเทศ ไม่ว่าจะเป็น เมียนมานะ สปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม สิงคโปร์ แล้วก็มาเลเซีย ในส่วนของการขยายตลาดเนี่ยก็มีแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจนตั้งแต่เรื่องของ การพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อให้มีเครื่องมือเนี่ยที่มันสอดคล้องกับสภาวะตลาดแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ รวมถึงเรื่องของการพัฒนาสินค้าที่เป็นแนว อินโนเวชัน ตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาสุขภาพของผู้คนในแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าวัยเงินอายุ ห้าสิบห้า บวกขึ้นไปเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีแผนการที่จะโฟกัสแบบเข้มข้นนะครับ นอกจากนั้นเมื่อเครื่องมือดีสินค้าดีแล้วเนี่ย ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคนของเรา เพราะธุรกิจของเราก็เป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับผู้คน คนก็ต้องถูกอัปเกรดเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาแนะนำในการดูแลสุขภาพของผู้คน รวมถึงการให้แนวคิด วิธีปฏิบัติการสร้างธุรกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งหมดนี้หล่อหลอมด้วยกันด้วยการสร้าง Culture ของคนที่มุ่งมั่นพัฒนาตนสู่ความสำเร็จผ่านการช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน โดยเราจะมีระบบ เอส แอล เอ คือ Sycamore Leadership Academy เนี่ยซึ่ง แยกสายของการเรียนรู้พัฒนาคนออกเป็นสองสายหลัก สายที่หนึ่งเป็นการเรียนรู้เพื่ออัปเกรดความเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแนะนำการดูแลสุขภาพ สายที่สองเป็นเรื่องการพัฒนาสอนเพื่อให้เป็นโค้ชเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารในการไปช่วยพัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนโดยเริ่มจากเรื่องของ mindset และก็ skill set นะทั้งหมดคือพลังที่เราจะขับเคลื่อนนำ SCM ไปสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เรายืนหยัดในสังคมนี้ สร้างสิ่งที่ดีๆ ไปสู่การมีสี่วินของสี่ สี่กลุ่มคนหนึ่งก็คือบริษัทวินเพื่อดูแลองค์กรให้ไปต่อได้ รวมถึงดูแลชีวิตพนักงาน แล้วก็ดูแลความคุ้มค่าของผู้ลงทุนของเรานะครับ กลุ่มที่สองที่เราดูแลก็คือกลุ่ม นักธุรกิจของเรา ซึ่งจะต้องมีความสุขความสำเร็จในระดับที่เขาคาดหวังแบบถูกต้อง กลุ่มที่สามคือลูกค้าต้องได้สินค้าที่คุ้มค่าเงินและมีประสบการณ์ที่ดีจากการคบหากับบริษัทของเรา กลุ่มที่สี่คือสังคมเราอยู่ก็ต้องเติมเต็มสังคม ให้สังคมได้สิ่งที่ดีจากการมี SCM อยู่ด้วย ทั้งหมดนี้คือเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนเพื่อสร้างซัคมอร์ให้เติบโตอยู่คู่กับประเทศไทยและก็โลกใบนี้นะครับ